ผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจออีกครั้งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีความรักอนันต์นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเออไม่ต้องเอามาออกก็ได้นะเพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศเรานะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างสนใจเป็นพิเศษนะคืออะไรรู้ไหมครับผม มันมีโอกาสที่จะมาถึงประเทศเราในไม่ช้าครับผมประเด็นสำคัญก็คือว่ารูปแบบที่มันทำนะครับผมไม่ใช่รูปแบบของ เค เอฟ ซี โดย เค เอฟ ซี หลักนะมันเป็น เค เอฟ ซี ในพื้นที่ภูมิภาคนะครับผมคุณอาจจะสงสัยว่าพื้นที่ภูมิภาคคืออะไรนะครับผมในการประมูลเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยผมพยายามมอง เกิดเชี่ยอะไรขึ้นเนี่ย อยู่ๆก็เลย เดี๋ยว มึงจะ error อย่างนี้ไม่ได้สิกูกำลังดูอยู่ อ่า Original KFC Moment นะครับผม moment ที่เกิดจาก เค เอฟ ซี ซึ่งคนที่วาดเป็นศิลปินชาวอ่ามาเลเซียนะครับผมแล้วก็รูปแบบที่เขาสร้างสรรสร้างมาเป็นของมาเลเซียล้วนๆนะครับทำไมเขาถึงผลักดันเป็นของมาเลเซียก่อนใช่ไหมครับเอ่อถ้าดูตามสถิติที่เกิดขึ้นนะครับผม เค เอฟ ซี เนี่ยถ้าคนที่กินกันเยอะๆนะมาเลเซียถือว่า ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับผมและเอ่อ NFT นะครับผมที่สถิติที่เกิดขึ้นนะภูมิภาคเราจะส่วนใหญ่จะเยอะพอสมควรนะครับผมก็ต้องเป็นยกยกยกให้กับ NFT ของตรงส่วนมาเลเซียพอสมควรนะอินเดียมาเลเซียอ่าอินโดนีเซียประมาณนี้ครับราวๆนี้นะครับผม สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคุณไม่ต้องดูราคาประมูลครับตัดแม่งทิ้งไปเพราะประมูลกันเสร็จไปแล้วนะครับผมคือผมอยากจะให้ทุกคนได้รับรู้อันนี้นะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ utility ที่เกิดขึ้นจากไอตัว เอ่อ NFT ของ เค เอฟ ซี นะครับผมถามว่ามันแปลกยังไงล่ะรหัสโปรโมชั่นที่เกิดขึ้นเนี่ยเฉพาะคนถือ เค เอฟ ซี ประเด็นคือมันมีมันมีเวลาจำกัดด้วย space เวลาจำกัดด้วยเราก็เลยมาดูกันว่าสมมติว่าถ้าคุณซื้อแม่งเข้าไปเนี่ยนะเอ่อลิงกิตที่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ไม่ใช่ ยี่สิบ ลิงกิต ยี่สิบ ลิงกิตมันเท่ากับเท่าไหร่วะแป๊บนึงนะขออนุญาต ยี่สิบ ลิงกิตเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทอ่า รับโปรโมชั่นรหัสละรหัสลดส่วนลดโปรโมชั่นที่เกิดขึ้นซึ่งคิดว่าอืม เป็นโปรโมชั่นรายเดือน คุณฟังผมไม่ผิดครับโปรโมชั่นรายเดือนซึ่งรหัสโปรโมชั่นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงสามสิบมิถุนาเราตีเล่นๆไปประมาณ เอ่อเดือนหก หก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะ สิบสอง สิบสองแล้วนะครับเจ็ดเดือนนะอ่าถึงมิถุนาแปด หนึ่ง สอง สาม มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาหก เจ็ดบวกหกก็เป็น เจ็ดบวกหก สิบสาม ยืนสมองเสื่อมแล้วเนี่ยเพราะคุณอ่าพอเราหักลบกบหนี้กันนะครับผมสิบสามคูณ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด utility ที่เกิดขึ้นคือ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด บาท <laughs> คุณฟังผมไม่ผิดครับ สองพันสี่สิบเอ็ด บาท สิ่งที่พิเศษที่เกิดขึ้นก็คือการเข้ารับรหัสตามเว็บไซต์ของเขาใช่ไหมครับกรอกรหัสปุ๊บ anti spam ป้องกันนู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่ง สำหรับผมข้อกำหนดเงื่อนไขที่เขาตั้งไว้เนี่ยเป็นข้อกำหนดเงื่อนไขที่พยายามบอกว่าเอ้ยมันได้เท่านี้เท่านี้นะซึ่งสำหรับผมผมพยายามมองว่าเอ้ยมันมีโอกาสในการเข้าถึงส่วนอื่นไหมที่มีโอกาสจะสามารถซื้อได้ใช่ไหมครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดว่าเราไม่มีสิทธิ์ในการซื้อตัดทิ้งไปข้อกำหนดในการเงื่อนไขในการซื้อค่อนข้างละเอียดมากจนเรียกว่าถ้าถ้านี่ไม่ละเอียดนี่ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแล้วนะครับผม สำหรับผมผมมองอย่างนี้นะว่า โอกาสในการซื้อนะครับผมในส่วนของ เค เอฟ ซี ที่เกิดขึ้นนะ NFT ตัวนี้เนี่ยเป็น ค่อนข้างไม่คุ้มค่าอย่างรุนแรงนะครับผมใช้คำนี้นะผมคิดว่าไม่น่าไม่ได้ผิดผิดแปลกอะไรนะครับผมแต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับผมใช้คำนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่า utility ที่มันตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็น utility ที่ลองเชิงเขาเขาใช้ว่าลองเชิงนะครับผมถ้าถามว่าเดือนหนึ่งคุณมีส่วนลดประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทอ่ามันเพียงพอไหมสำหรับชีวิตหนึ่งในการดำรงชีวิตเนี่ยกับประมูล NFT ในราคาประมาณ แปดพัน นะครับผม บอกได้เต็มปากเต็มคำเลยครับผมว่าแม่งโคตรไม่คุ้มค่าเลยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับผมก็เป็น กุศโลบายอันหนึ่งที่ดีนะครับในการผลักดันแบรนด์นะครับผมในการสร้าง awareness นะครับผมในหรือการรับรู้นะให้กับชุมชนมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ถามว่าดีไหมตอบว่าไม่ดีนะครับเพราะว่าคือจำนวนมันน้อยเกินไปนะครับในการประมูล ในการเข้าถึงนะถ้าคุณเปลี่ยนจากการประมูลเป็นการแจกนะครับผมซึ่งผมคิดว่ามันจะสร้างการรับรู้ได้มากขึ้นยิ่งกว่ายิ่งกว่าที่คุณคิดอีกนะและสร้างมูลค่าได้มากกว่าการประมูลอีกนะครับผมเป็นประมาณ ผมใช้คำว่า มากกว่าการประมูลประมาณร้อยเท่าถึงพันเท่าได้เลยคุณแค่ออกแคมเปญใน Facebook ของคุณนะแคมเปญในการตลาดนะยิง ad ไปนะครับผมเอาง่ายๆยิง ad ไปประมาณสัก ห้าร้อยลิงกิตก็ได้นะ อาจจะดูไม่เยอะหรอกห้าร้อยลิงกิตอ่ะ ยิงแม่งเข้าไปนะครับห้าร้อยพันหนึ่งลิงกิตยิงเข้าไปนะฮะ แล้วคุณจะคุณจะรู้ว่า Impact ที่กลับมาจะเยอะขนาดไหนนะครับผมคือการแจก NFT มันแจกได้ง่ายๆนะถ้าคุณจะแจกนะครับผมแค่คุณให้โค้ดเข้าไปนะครับผมเข้ามาจัดการนะครับก็จะทำได้แล้วล่ะแล้วอย่างหนึ่งมันก็สร้างการรับรู้เพิ่มเติมนะครับพอสร้างการรับรู้เพิ่มเติมเสร็จปุ๊บมันไม่พอเนี่ยมันสร้าง loyalty ให้กับลูกค้าอีกนะครับผมซึ่งสิ่งนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าคนที่ทำการตลาดให้กับ เค เอฟ ซี ของมาเลเซียแม่งห่วยมากนะครับผม บอกอย่างนี้คิดว่าไม่ผิดนะครับผมยังไงก็ตามนะถ้า จะทำการตลาด เค เอฟ ซี ในประเทศนะครับผมรบกวนนะครับผม ฟังคลิปนี้ของผมสักเล็กน้อยนะครับผมคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่เรียกแขกนะครับจริงๆเนี่ยมันคือส่วนลดของแถมแล้วก็การบอกต่อปากต่อปากนะครับผมแต่สิ่งพวกนี้เนี่ยมันจะยังไม่ซึมซับเข้าไปใน NFT ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมการสร้าง moment บางอย่างเนี่ยมันควรต้องทำให้กลุ่มคนเนี่ยเข้าใจ NFT มากขึ้นรับรู้ NFT มากขึ้นและเขาจะ สร้าง loyalty ให้กับคุณเองนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ